ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะบอกลาผมยาวนะคะวันนี้เราจะไปตัดผมสั้น จะมาดูว่าผมเราจะสั้นขนาดไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตัดผมแล้วก็จะไปกินหมูกระทะติดตามกันด้วยนะ อ๋อแล้ววันนี้เราก็จะไป เจอพี่พี่สาวนะคะมานี่ก่อนแล้วเรา มา เราก็มานี่ประมาณแปดเดือนแล้วมั้งยังไม่เคยเจอกันเลยวันนี้ก็จะไปเจอแล้วนะคะทุกคน มาทุกคนเจอกันแล้วค่ะ ก็คือพี่หน้าเด็กมากเราจะไปตัดผม ดูพี่ทำกับข้าวมาให้ด้วย พี่เลิกงานทำกับข้าวหุงข้าวมาให้กินด้วยเลิศมาก ไปกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งค่ะ ไปช้อปปิ้ง วิดีโอวิดีโอ ดูกัน คนของเยอะมาก แอบอะ มีชั้นบนด้วยนะ
ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วนะคะ ได้เวลาตัดผมแล้วจะมาดูกันว่าผมจะสั้นขนาดไหนคะทุกคนไปดูกัน
คนแล้วตัดผมมาแล้วเป็นสาวผมสั้นไปแล้ว
ยังไง เออ
ฮะ
ตัดแบบนี้บ้างดีไหม
แต่ทำไมผมได้เบ้อีกแล้ว
มันไม่มีเรื่องนะ
มาค่ะทุกคนหลังจากตัดผมเสร็จแล้วนะคะ เราจะพามากินหมูกระทะกันค่ะ หมูกระทะบุฟเฟ่หมูกระทะกันนะคะนี่ก็จะเป็นโซนเนื้อแบบเนื้อดีมากนะคะ มีกุ้งมีหมึก อันนี้ก็จะเป็นโซนผักนะคะ มีผักหลากหลายหลายชนิดมากนะคะ แล้วก็จะมี ผลไม้มากมายหลายชนิดเช่นกันนะคะนี่ก็จะเป็นโซนของหวานเนาะ มีที่ทำน้ำแข็งใสด้วยค่ะทุกคน พิกัดนะคะอยู่ที่จงลี่ค่ะทุกคนชื่อร้านช้างไทยนะคะ ที่จริงจะมีเอ่ออีกราคาหนึ่งนะเก้าเก้าห้านะคะ จะเป็น อืมบุฟเฟ่กับกุ้งกุ้งแม่น้ำอะค่ะ กุ้งสดเลยเราไม่ได้ถ่ายโซนกุ้งสดมาให้ดูนะคะ โอ้นู่นเห็นไหมคะทุกคนเขากำลังตักอยู่นั่นแหละฝั่งนู้นนะคะ
นะ
นั่นแหละค่ะ
บุฟเฟ่เบียร์ด้วยนะทุกคน
โซน กุ้งสดนะคะเก้าเก้าห้านะคะแล้วก็ยังมีบุฟเฟ่เบียร์นะคะ
เอามัน
ทุกคนแบบไม่อั้นเลยนะคะ รวมอยู่ในราคาหกเก้าห้า
เอาไปสองขวด
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนพวก อาอาหารที่เขาทำเสร็จแล้วอะค่ะ มีข้าวผัด มียำมีส้มตำ
ป้าบอก ก็ไม่ได้ไหมล่ะ
ขนมจีนนะคะ แล้วก็มีไก่ทอด ไส้กรอก ไส้กรอกแบบไส้กรอกอีสานบ้านเราเลยนะคะ แล้วก็มีตูดไก่ทอดนี่คือทีเด็ดมากเลยค่ะ ทุกคนกรอบมาก ไปลองค่ะทุกคน แล้วว่าคุ้มมากนะคะ แล้วก็เอ่อพวกของหวานก็จะมีพวกไอติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายมา หรือจะเป็นพวกเค้กของหวานอะไรอย่างงี้ก็เยอะมากเลยนะคะ ทุกคน แต่เราไปสองครั้งเรายังไม่เคยได้กินเลยเพราะว่า เราอิ่มก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปคราวหลังจะเอาให้คุ้มกว่านี้ ที่นี่เป็นบุฟเฟ่จำกัดเวลานะคะ เอ่อ สองชั่วโมงค่ะทุกคน แต่บอกเลยสองชั่วโมงนี่คือเวลาเหลือๆมากค่ะทุกคน เพราะว่าเรากินอิ่มก่อนที่จะถึงสองชั่วโมงแน่นอน ปกติคนจะเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน แต่วันนี้โชคดีเรามาแบบช่วงที่แบบ คนน้อยอยู่นะคะ อันนี้เราเข้าไปประมาณช่วงบ่ายสองนะคะ ก็ไม่ต้องมาต่อคิวเนาะ
เป็นโซนน้ำจิ้มนะคะให้ปรุง
อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำจิ้มนะคะ เราสามารถปรุงเองได้เลย น้ำจิ้มเขาก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มเนื้อย่างทั่วไปเลยนะคะ อ่า เราก็จะใส่ พริกหนึ่งช้อน กระเทียมหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลหน่อยๆนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ นี่
เราได้มุมดีมากทุกคน ว้าว นี่ที่เด็ดนะคะทุกคนตูดไก่กรอบมาก สามชั้น ทีเด็ดตูดไก่ กินไหมเนี่ย ส้มตำ
ต้องทำให้นะ
ก็หยิบมาน้อยเดียว
กินเรื่อยๆไง
ว่าล่วงหมดเลยอ่ะทุกคน มาทุกคนเข้าปากกันเลย
หนึ่งวันในจงลี่ของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เป็นสาวผมสั้นแล้วนะ